ไม่ได้ไม่ได้ไม่ทันปีหนึ่งไม่ทันป่าล้อมเมือง
ป่าล้อมเมืองปีหนึ่งไม่น่าทัน งั้นต้องใช้ อะไรเนี่ย
สายฟ้าแลบเลย
ใช้นโยบายเดียวกันไหม standard เดียวนโยบายเดียว
เดียวกัน
single standard <laughs>
ครับ
ใช้ซุ่มโจมตี
มี ใช้ซุ่มโจมตีทำมาตรฐานต้นแบบและขยาย
อืม
ให้ตั้งกลุ่มจปและไปเยี่ยมชมหาปัญหาโอเคอันนี้ how to อยากได้ชื่ออยากเอาชื่อลุกก็ได้รับก็ได้ครับอย่างเงี้ยเขาเรียกชื่อกลยุทธ์นะครับ relationship สร้างความแตกต่างลดต้นทุน อะไรอย่างเงี้ยอะไรที่เป็นแบบฟังแล้วมันโดดเด่นนะครับเบอร์หนึ่งสั่งประเมินทุกเดือน
ซุ่มยิงไหมเชิงรุก
เชิงลุกเชิงลุกเชิงลุก
<laughs> ยังรุก
ใช้ได้ใช้ได้มีรับไหมครับใครจะรับครับตีหัวเข้าบ้าน
ครับ ตีหัวเข้าบ้านนานไงมาแล้วกลยุทธ์ตีหัวเข้าบ้าน <laughs> ตีหัว ตีหัว GM เหรอครับ
หัวจะเอ็ม ลุกใช้ผู้เชี่ยวชาญอุทุมพรตอบดีมากเลย <laughs> ลุกใช้ผู้เชี่ยวชาญที่ปรึกษา ก็โอเคนะอาจารย์นะเห็นไหมไอเดียใหม่ๆมาเลย
ใช่ใช่ครับใช้ผู้เชี่ยวชาญน่าจะช่วยเราได้ระดับหนึ่งไหมครับ
ก็ใช้ได้เร็วนะอ้าวสังเกตไหมวันที่ผมไปให้คำปรึกษาเนี่ยเร็วมากเลยแป๊บเดียว
อ่าฮะ
จากที่ไม่มีระบบแค่4 เดือนมีหมดเลย
อ่า
<laughs> โอเค
ใช้บุคคลภายนอกมาบิ้ว
จากกิจกรรมกลุ่มย่อยอาจจะเป็น how to เนาะไม่ว่าการก็ถูกแล้วแหละแต่ใช้ได้ใช้ได้พาเบอร์หนึ่งออกไปไซต์ก็ใช้ได้ครับอาจจะเป็น how to นิดนึงแต่ใช่เขาเรียกว่าไม่ใช่กลยุทธ์นะครับ กลยุทธ์คือลุกลับชื่อที่มันโดดเด่นนะครับโจมตีอย่างเงี้ยได้ป่าละเมืองได้อ่ะถ้าเป็นผมนะอันนี้ผมเรียกว่ามันเหมาะกับทุกองค์กรนะมันเป็นองค์กรที่ผมทำอยู่พอดีข้อนี้ <laughs> นะครับก็คือมี head office เนาะแล้วก็มี GM แล้วก็เขาให้สร้างมาตรฐาน ก็กลยุทธ์โจมตีครับนะกลยุทธ์ผมไม่ส้มครับผมลุยเลยครับกลยุทธ์ลุกครับ นะกลยุทธ์ลุกครับ
เชิงลุกเชิงลุก
เชิญลุกเลยครับก็คือประกาศ how to ก็คือประกาศนะประกาศนโยบายจาก CEO ว่า เราก็เหมือนเราขอรับรองระบบนะอาจารย์เนาะว่าปีนี้เราต้องการ
อืม
ISO 14,000 เอ้ย 45,001ภายในปีนี้ทุกคนก็ต้องช่วยกันถูกต้องไหมอาจารย์
ทุกโรงงาน
ใช่ เพราะว่าเป้าหมายผมว่าทุกโรงงานภายในปีนี้อย่างนั้นเราต้องทำพร้อมกันทุกโรงงานครับ
อ่า
ส่วนว่าผมจะไปช่วยโรงงานไหนโรงงานไหนมันก็กลยุทธ์ย่อยคือเรื่องของ relationship ก็แล้วแต่แต่กลยุทธ์ใหญ่ตัวหลักคือต้อง ตัวนั้นต้องชัดเจนก่อนคุณจะรับหรือคุณจะลุกถ้ารับไม่ไหวอาจารย์ ไม่เกิด
ไม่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 ได้ปีหนึ่งไม่ไหว
ค่อยเป็น ค่อยๆเป็นค่อยไปจะอยากให้มีมาตรฐานแต่ไม่มีเงินอยากให้มีมาตรฐานแต่ไม่มีใครมาดูแลไม่ช่วยเลยไม่เกิดครับ
อืม
ทำเอกสารสองภาษามีคนบอกว่าคุณสารบอกว่าในเมื่อมีคนต่างชาติด้วยใช่ไหมครับนะ
อืม
คนต่างชาติผมก็มีนะครับนะคนต่างชาติผมก็มีนะ <laughs> วิธีการก็คือต้องหาหัวหน้างานที่พูดภาษาต่างชาติเขาได้
อืม
นะ
เพื่อให้เขาสื่อสารกัน
ใช่ครับจปไม่สามารถจะไปเสลียงมองเตย พุทธบนสบายได้ต้องเอาหัวหน้างานที่พูดภาษาไทยและภาษาต่างชาติได้นะ ข้อสุดท้ายครับอาจารย์ข้อสุดท้ายก่อนที่จะมีการ เปิดฟอร์ให้ถามต่อไป อ่ะโอเคครับสถานการณ์นะครับ คุณเป็นจปอีกแล้วอ่ะเกิดโรคระบาดโควิด -19 โรงงานคุณมีแค่200สัญชาติจีนไทยจีนผสมไทยครับมี
อ่ะ
ISO 25001เวอร์ชัน18 นี่แหละ
45,001ฮะ นะฮะมีนโยบาย
5,001 ผู้บริหารมีนโยบาย work from home 80%
ว้าว
มีผู้รับเหมาเข้าโรงงานทุกวัน
ทุกวัน
แต่ห้ามที่ปรึกษาและบุคคลภายนอกเข้าโรงงาน
เอาละเว้ย
ผู้บริหารบอกว่า
ให้
ให้รักษามาตรฐานที่คุณเคยทำมารักษาให้ดีที่สุด ต้องไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในช่วงนี้คุณจะทำยังไงครับเพราะมันมีเงื่อนไขว่าผู้รับเหมาเข้าโรงงานทุกวัน
ความเสี่ยงอยู่ที่ผู้รับเหมาแล้ว มาตรฐานก็45,001แล้วก็ต้องดูรอบเขา
จะจ้างบุคคลภายนอกมาช่วยก็ไม่ได้เพราะห้ามที่ปรึกษาเข้า
งานที่ปรึกษาเข้า ตั้งรับไหมครับแบบนี้กลยุทธ์ตั้งรับครับ
ลุกหรือรับครับ
ต้องใช้กลยุทธ์เชิงรับหรือเชิงรุกดี
ครับจะใช้สวอตข้อไหนครับ
ตั้งรับครับมาแล้วตั้งรับ เชิงรับ
รับแบบไหนครับรับแบบแก้ไขหรือแบบป้องกันหรือแบบยังไงครับก็ขอ how to ด้วยครับว่าจปจะทำไงกับผู้รับเหมาครับ เพราะอุบัติเหตุต้องไม่มีนะครับขอ how to ด้วย ก็ถือว่าเป็นการแชร์กันเนาะทุกคนก็จะได้ มีไอเดียเนาะคิดว่าทุกคนทำอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้ว่า ถูกใจกรรมการไหม <laughs> คุณเบญจมินตั้งรับต้องตั้งรับไหวไหมรู้ว่าเสี่ยงแต่อยากขอลองตรวจวัดอุณหภูมิทำได้ครับ ตรวจวัดอุณหภูมิตอนครับให้ความรู้ยังไงครับผ่านวิธีไหนครับเขาก็บอกให้จป work from home ด้วยนะครับ หัวหน้างานก็ไม่อยู่หน้างานไม่มีใครอยู่เลยแต่ผู้รับเหมาต้องมาซ่อมเครื่องจักรมาดูนะครับ นะคิดว่าน่าจะ work from home ส่วนใหญ่แล้วมีแผนกบางแผนกที่มาทำงานนะครับพนักงานนะ
แต่จปใน work from home ได้เลยเหรอฮะ
From home ได้ครับอาจารย์ได้ครับ
บางวันหรือเปล่าครับ
เออ
ต้องมาดูผู้รับเหมาหรือเปล่าครับ
บางส่วนใหญ่ มีครับอาจารย์มีครับมีจป work from home เยอะแยะอาจารย์
อ้าวจริงเหรอฮะ
จริงครับจริงครับ
อืม เก่งจังเลย เก่งนะเนี่ย work from home ได้
ให้ความรู้ผ่านออนไลน์อาจารย์ว่าได้ไหม
<laughs> หมายถึงให้ความรู้ผู้รับเหมานี่แหละครับ
ก็ได้ เออผู้รับเหมาอ่ะครับ
อืมคงต้องโน่นแหละครับเชิงรับก็คือตั้งแต่เลือกผู้รับเหมานะฮะ เลือกที่แบบว่า
อืม
ตั้งคุณสมบัติในเรื่องของความปลอดภัยไว้สูงๆนิดนึง
อืม
เขาเอาผู้รับเหมาเข้ามาเนี่ยเขาเด็กที่เขาเข้ามาเนี่ยเขามี ความรู้พื้นฐานเรื่อง safety อะไรบ้างแน่นไหม
ครับ
แล้วก็ การ
ผมว่าต้องดูที่งานอาจารย์ถ้างานไหนมันเป็นงานที่เราเคยเขียนไว้
อืม อืม
เป็นงานอันตรายนะอาจารย์เนาะ
ครับ
แล้วเช่นงานที่อับอากาศ งานเชื่อมงานเจียในอะไรครับ ใน store สาร Wi-Fi ไอ้นี้ไอจปต้องมานะอาจารย์เนาะ
อันนี้ใช่ใช่ฮะแยกก่อนนะว่ามันไฮไหมหรือมันโอเค
แต่ถ้า มัน high ไหมมัน high ตามหลักเกณฑ์เราคือต้องประเมินความเสี่ยงว่ามัน high ไหม คิดว่ากรณีนี้จปมีจุดแข็งอะไรไหมครับจากข้อมูลตรงนี้จุดถ้าเราไม่มีจุดแข็งอ่ะเป็นเชิงรับทันทีครับ
ครับ
ถ้าคิดว่าเรามีเชิงรุกไหมครับเครื่องมือเราทันสมัยไหม Work from home มีเน็ตให้เราไหมครับโทรศัพท์ให้ฟรีไหม เรามี 45,000 ด้วยนะครับ 45,000 ก็จะ audit ด้วยนะครับ จะต้องรักปีนี้ต้องมี
ใช่
ปีนี้ต้องมี CB มา audit ด้วยนะครับ รักษามาตรฐานไงอาจารย์จัด surveillance หรือ recertify แต่ เราไปห้ามที่ปรึกษาเข้าโรงงาน CB เขายอมไหมครับถ้าเขายอมก็จบครับ มีที่ปรึกษามีที่บริษัทจัดทำวิดีโอกฎระเบียบไว้โอเค ครับ ผมคิดว่านะกฎส่วนตัวนะที่ตั้งโจทย์ข้อนี้ส่วนใหญ่น่าจะเป็นรับ อาจจะมีรุกในบางกรณีที่คิดว่าเราทำได้เรามีจุดแข็งแล้วก็ทำนะคิดว่าในเชิงป้องกันถูกแล้วเชิงป้องกันเชิงรับมากกว่าเพราะอะไรมันทำอะไรไม่ได้เลย นะครับนะทำอะไรไม่ได้เลยยิ่งตอนนี้มันระบาดมากระบาดมากจริงๆนะครับนะเข้าไปรวมตัวกัน ผู้รับเหมาสาม จะหลีกเลี่ยงได้ไหมยกเลิกได้ไหมต้องคุยกันเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ครับ
ต้องคุยกันนะว่า ผมคิดว่าประเด็นอบรมไม่น่าจะมีปัญหาหรอกออนไลน์ได้นะครับแต่มีปัญหาว่าเราจะ
แต่ถ้าเป็นงาน high risk ก็เลื่อนไปก่อน
เลื่อนไปก่อนได้ไหม transfer ความเสี่ยงได้ไหมแล้วก็เราโอนบทบาทหน้าที่ให้กับคนที่ไปอยู่หน้างานได้ไหมเช่น
อืมอืม ครับ
โฟร์แมนอย่างเงี้ยได้ไหม
อืม ครับถ้าไม่ได้ก็เอาก็ต้องว่ากันเลื่อนไป
ครับ คุณสารเรียกว่ารปภ.เปิดให้ได้เลย ก็ต้องดูความเสี่ยงเนาะ แต่ถ้าเป็นทั่วไปก็น่าจะได้ถ้ามาตัดหญ้าตัดต้นไม้รดน้ำต้นไม้ก็น่าจะได้
ใช่ดูความเสี่ยงเป็นหลักครับ
<laughs> โอเค
<laughs> ใช่ใช่ใช่ โอเค
ขอบคุณสำหรับทุกต่อไปสุดท้ายแล้วครับกลยุทธ์ในอนาคตครับอาจารย์ก็เป็นคงเป็นคำถามเนาะในอนาคตต่อไปนี้นะครับ New Normal ที่ไม่เหมือนในอดีตแล้วพวกเราในฐานะวิชาชีพจปวิศวะ SR หรืออื่นๆพวกเราจะทำเหมือนเดิมอยู่ไหมผมคิดว่าไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะเทคโนโลยีต่างๆมันเข้ามาบีบบังคับให้เราต้องเป็นต้องเก่งสิ่งเหล่านี้ที่ผมโชว์อยู่ใครบ้างที่ยังไม่รู้จักใครบ้างที่ยังใช้ไม่เป็นกราบกรุณาไปศึกษานะครับมิฉะนั้นแล้วท่านจะ ไม่ทันเพื่อน <laughs> ลองดูเนาะ
<laughs>
โอเคซูมใช้ไม่ยากนะครับแต่ Google Form ต้องศึกษานิดนึง Google Form หมายถึงว่าแบบฟอร์มที่ใช้ในการทำอะไรครับแบบสำรวจนะอาจารย์เนาะทำข้อสอบ
ใช่
ศึกษา เข้าไปใน Google Drive นะครับเข้าไปใน Google Drive เปิดอันดับแรกก่อนคือเปิด Google ก่อนจากนั้นหาคำว่า Google Drive แล้วมันจะมีคำว่า Google Form นะครับนะส่วน Google Meet นะครับ WebEx หรือก็ Microsoft Teams พวกนี้มันใช้หรือ Line มันใช้ในการประชุมเหมือน Zoom ได้นะครับก็มีข้อดีข้อเสียนะครับส่วน Classroom พอดีได้ความรู้มาจาก ลูกๆที่เรียนออนไลน์อาจารย์ใช้ในการส่งการบ้านครับ <laughs> ดีมากเลย
ใช่ใช่ ดีมากครับ
ชั้นส่งการบ้าน งั้นจปตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้ต้องไปศึกษาแอปพลิเคชันเหล่านี้เพื่อใช้ทำ work from home ครับ สุดท้ายครับเทคโนโลยีเหล่านี้มันจะเข้ามาหาท่านครับ มันไม่มาหาเราเราก็ไปหามันแต่ผมมองว่ามันจะมาแทนที่เราครับ ไม่ว่าจะเป็นโดรน ไม่ว่าจะเป็น robot ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ต่างๆที่เราเห็นแล้วไปนี้วันนี้ไปทานรับประทานที่ MK ไปรับประทานอาหารที่โออิชิมีหุ่นยนต์มาเสิร์ฟเราแล้ว วันนี้พนักงานจะตกงานไหมพอตกงานแล้วจป.จะมีผลไหม นะครับ100 คนจะเหลือ99หรือบางทีกำลังจะ100อยู่แล้วกำลังจะ100อยู่แล้วนะ บังเอิญว่ามีหุ่นยนต์เข้ามาเหลือสัก80จบเลยนะครับนะ ก็ต้องนะติดตามนะครับต้องอะไรครับติดตามความคืบหน้าเทคโนโลยีนี้นะครับ นะหลายคนบอกว่าโอ้ยอาจารย์เทคโนโลยีมาก็คืออยู่กับเทคโนโลยีไงงานไม่ตกหรอกก็เป็นไปได้แล้วแต่คนนะแล้วแต่ไอเดียแต่สำหรับผมคิดว่าเราต้องอยู่กับมันให้ได้ต้องเก่งครับ
มีการแลกเปลี่ยน สุดท้ายเราปรับตัวยังไงดีครับท่าน ทั้งหลายลองให้ไอเดียไหมฮะ ทั้งรุ่นกลางรุ่นเก่ารุ่นใหม่
อ่า อ่า อ่า
ลองดูไหมครับลองพิมพ์มาก็ได้ครับ
เชิญครับ
จปวิชาชีพเราจะปรับตัวไปสู่อนาคต ที่เปลี่ยนแปลงได้ยังไง
อย่างไร อย่างไรครับนะกฎหมายใหม่จะออกมาจะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีไหมนะครับต่อไปเขาจะพึ่งคนไหมนะครับต่อไปจะพึ่งอาจจะเป็นจปไอทีก็ได้อาจารย์นะจปหุ่นยนต์นะเข้าไปตรวจการคำว่าจปหุ่นยนต์ทุกวันนี้ก็มีแล้วนะคือกล้องวงจรปิดไง นะครับกล้องวงจรปิดทำหน้าที่แทนเรานะครับเราไม่จำเป็นต้องไปเฝ้าแล้วนะหลายคนบอกว่าจ้างจปมาเป็นตำรวจโรงงานอันนี้ไม่ถูกจ้างจปมาจับผิดจ้างจปเนี่ยไม่ถูกนะครับ
อ๋อ
สวัสดีคุณสนินะสวัสดีคุณวาริสาคุณบัญชาคุณสุทินคุณวารุณีคุณ เยอะแยะเลยคุณสุชาดา
เยอะมาก
คุณสุชาดาคุณสุชาดาคุณออนเปล่าเนี่ย
ได้ก็พี่เห็นได้นะสำหรับผมมองอย่างนี้แล้วกันนะอาจารย์นะเป็นมุมมองส่วนตัวอีกแล้ว
เชิญครับเชิญครับ
มองว่าวิชาชีพความปลอดภัยคงต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยแหละคงหลีกเลี่ยงไม่ได้แหละ เพราะว่าเราน่ะขึ้นมาแล้วนี่เหรียญทองเราขึ้นมาแล้ว
ผมทำไว้แล้วผมทำไว้ล่วงหน้าแล้วเย้
ไอ้ตามเชียร์อยู่ใช่ไหมฮะ ผม
ครับ
ว่าอนาคตก็คงเป็น เหมือนอาชีพอื่นๆแหละอาจารย์อาชีพอื่นก็เขาก็ปรับตัวกัน
ครับ
อาชีพ safety ก็คงต้องปรับตัวคงหนีการเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอกเพียงแต่ว่าเราจะปรับตัวได้เร็วได้ช้า แล้วคุณค่าของวิชาชีพ เราจะสามารถดำรงคุณค่าของวิชาชีพยังได้อยู่ไหม ถ้าวิชาชีพไหนที่มันมีคุณค่ากับสังคมอยู่ ผมก็เชื่อว่ามันจะยังอยู่
ครับ
ฮะ แม้ว่าเดี๋ยวนี้งานเรื่องความเสี่ยง จะใช้หุ่นยนต์มาแทน
ครับ
มากขึ้นมากขึ้นอนาคตคงงานที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยคงต้องใช้หุ่นยนต์ใช้เทคโนโลยีทั้งหมดแหละ แต่ทีนี้เราก็ ในแง่ของวิชาชีพความปลอดภัยในแง่ของ occupational health เนี่ย เรื่องของสุขภาพเรื่องของอะไรเองเนี่ยผมว่ามันยังอยู่คู่กับมนุษย์ ตราบใดที่คนยังทำงานอยู่ เรื่องเอฟเฟกต์ต่อสุขภาพก็ยังคงต้องมี ยังคงต้องมีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาดูแล นะฮะ โอเคขอให้ safety ทุกท่านปรับตัว เรียกว่าอย่างนี้แล้วกันอย่างน้อยก็ให้มันทันเทคโนโลยีปัจจุบันส่วนอนาคตก็ไม่ต้อง worry มันมาก ใช้ Google Meet ต่อเดี๋ยวครั้งหน้า เราจะอบรมโดยการใช้ Google Meet <laughs> Microsoft Teams สลับไป เรื่อยๆดีไหม
Google Meet แนะนำก็คือคนที่จะแชร์ PowerPoint ต้องเป็น host ถ้าเป็นคนอย่างถ้าเป็นผมอย่างเงี้ยแชร์มันจะ delay
เห็นไหมก็จะมี
ต้องเป็น host ต้องเป็น host เท่านั้นลองดูแล้วกันนะไม่รู้คนอื่นเจอไหม เรื่องของ
Microsoft Teams
ครับเรื่องของในอนาคตกลยุทธ์ที่ท่านจะใช้ ก็สำหรับผมก็คือผมคิดว่า ผู้บริหารมักจะให้เราศึกษาว่า ทุกวันนี้อุบัติเหตุมันไม่ลดลงเพราะว่า human error มันยังเกิดอยู่ วัฒนธรรมหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เราซื้อมาในโรงงานมันยังมีไม่เพียงพอเป็นไปได้ไหมว่าเทคโนโลยีที่คุณจะมาติดตั้งในโรงงานวันนี้ ถ้าพนักงานเผลอเข้าไปสัมผัสจะตั้งใจไม่ตั้งใจก็ตาม หุ่นยนต์เหล่านั้นเครื่องจักรเหล่านั้นมันต้องหยุดทำงานทันทีด้วยระบบของมัน ซึ่งบางบริษัททำได้แล้วก็คือต้องลงทุนหน่อย นะครับอันนั้นถึงจะเป็น zero แบบจริงๆก็คือ zero แบบเทคโนโลยีจริงๆแต่ถ้าเป็นแบบต้องอาศัยคนต้องใช้ระบบอยู่ในบางทีบางครั้งมันก็เกิด human error ได้นะครับก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวอาจารย์สรุปอีกทีนะสำหรับผมวันนี้ก็คือก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่จนถึงดึกดื่นเลยนะครับมาร่วมแชร์มาร่วมฟังเกี่ยวกับประสบการณ์การทำงานแล้วก็ กลยุทธ์นะหัวข้อคือกลยุทธ์นะไม่ทราบว่าหัวข้อนี้ถูกใจมากน้อยแค่ไหนก็ประเมินให้ผมด้วยนะกันนะครับว่า สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ไหมมันไม่ได้ก็บอกมันเลยครับมันไม่ได้ถ้าได้ก็แนะนำผมมานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณทุกท่านมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับเดี๋ยวจะได้ปล่อยอาจารย์ไปพักผ่อนแล้ว สำหรับท่านที่ต้องการ สอบทดสอบนะครับผมขออนุญาตส่งให้ทางในไลน์กลุ่มใหญ่แล้วกันนะครับ ส่งลิงก์ให้นะครับ ผมส่งให้แล้วนะครับ โอเคครับถ้างั้นผมก็คง ขออนุญาตเป็นตัวแทน ของนักเรียนคนหนึ่งนะครับ และก็ของพี่ๆน้องๆที่เข้ามาเรียนรู้ร่วมกันวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์กสิดิตนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าครับผมขอบคุณครับอาจารย์แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอาจารย์ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆแบบนี้กับเราอีกเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพห่างไกลโควิดนะครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับขออนุญาตปิดห้องขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายทุกท่านครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับอาจารย์
คร
ขอบคุณอาจารย์กัสิดิตด้วยครับ
บ
เยี่ยมมากเลยวันนี้
เยี่ยมมากเลยครับวันนี้
ขอบคุณครับ
ได้เหรียญทองด้วยครับ
ครับ